เรียกว่าคนหลายวันนี้พี่น้อง ผลไม้ในช่วงหน้าฝนของชาวลาวครับพี่น้อง กบนาครับ โอ้พี่หนึ่งล่ะ คูนาครับพี่น้อง เรียกว่าปลาพี่น้อง ทั้งปลาในอ่อนปลาในครับหลายขนาดเลยครับ แม่ค้าครับเอาสองชิ้นครับข้าวจี่ครับชิ้นจักบาทครับแม่ค้า20 บาทเนาะ ครับ20 บาทพี่น้อง ครับผม หอมหอมพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศพี่น้องครับอาหารธรรมชาติครับทั้งต่อหัวเสือแมงกิโลร้านนี้ครับพี่น้อง ขายดีขนาดเลยครับ ทางขายกบนาแมงแคงเฮ็ดครับ เฮ็ดก็เฮ็ดรวมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมสุดยอดของป่าของแซ่บจากแขวงคำม่วนฝั่งสปป.ลาวพี่น้องบรรยากาศเช้าของวันนี้ของกินของขายยังหลายเก่าอยู่พี่น้องโดยเฉพาะพวกอาหารในช่วงเดือน9เดือน10พี่น้องต่อหัวเสือแมงกิโลสุดยอดของแซ่บจากประเทศลาวครับ บึงบรรยากาศมื้อนี้ครับคนหลายแห่งครับพี่น้องของกินกันหลายอาหารตามฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับอันนี้สาวลาวคนหากนมาฮอดครับหิวกตาทั้งผักทั้งโตหัวเสือมาขายที่ริมโขงธาตุพนมครับ โอ้บรรยากาศคนหลายแห่งพี่น้องคนนะเต็มริมโขงเลยครับต่อหัวเสือกับร้านนี้ครับพี่น้อง คนเต็มริมโขงพี่น้อง อากาศกำลังดีครับช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงฝนทิ้งช่วงครับ โอ้ต่อพี่น้อง ขอบคุณครับ พี่เหลืองแล้วต่อ ลากันได้พี่น้องเลยครับบักใหญ่เลย6 โมงเช้าครับกับบรรยากาศสองฝั่งโขง แขวงคำม่วนกับจังหวัดนครพนมครับพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับโอ้พี่น้อง มาขี้ขวดเต็มตะกร้าเลยไหมนี่ ผลไม้ในช่วงหน้าฝนของชาวลาวครับพี่น้อง ป้าแมงกิโลหลังขนาดเลยครับ นักร้องใต้ดินครับแมงกิโล ขายจังไหนน้องสาว ฮะ100 ตัว 10 บาท บ่100 ตัว 150 บาท อ๋อ100 ต่อ 150ครับ100 ต่อ 150 บาทพี่น้อง โดย เอาซื้อซอยถุงหนึ่ง100 ตัว 150 บาทเนาะ บ่นึกว่า100 ตัว 10 บาทบ่แม่นเนาะ <laughs> น้องสาวคุณขายแมงกิโลอ่ะเงินเนี่ย
เอาไปทอน
เอาแต่แมงกิโล <laughs> เอาแต่แมงกิโลตัวบางแง่เลยพี่น้อง ป้าสุ ขายหลายๆเนาะ บรรยากาศแม่ค้าเด็กน้อยขายแมงกิโลพี่น้อง100 ตัว 150 บาทครับ ครับ มาขี้ขวนครับ โอ้หลายแห่งเลยมาขี้ขวนนะ แมงกิโลมาขี้ขวนทั่วดินผักสะแงงหมากเพชรพี่น้องป้าถูผลไม้ประเทศลาวพี่น้องหลายขนาดเลยครับ มาขี้ขวนพวงละ20 บาทพี่น้อง กล้วยครับ สาวของบริครับคนหลายขนาดเลยครับ ทางขวามือขายอย่างพี่น้องเบิ่งกันหน่อย ทางกบปลาบูครับร้านนี้ครับ ตะกแตน แล้วก็มีปลาลูกคอกครับร้านนี้พี่น้อง หอยหอมครับเพิ่งขายอยู่ที่โลละ200 บาทครับ ดักแด้นางจักรจันทร์ครับร้านนี้ครับพี่น้อง หมักเพชร มันแก้วครับ เช้าของมื้อนี้ครับพี่น้องอากาศเย็นกำลังดีในการมาเที่ยวหากินอาหารแซ่บที่ริมโขงธาตุพนมครับ สินค้าก็หลายตรงนี้พี่น้อง ตลาดใหญ่ครับตลาดนี้ครับ อันนี้ร้านขายหวายครับ หวายกบนาร้านนี้ครับพี่น้อง หวายธรรมชาตินี่ถึงไงคุ้มขนาดเด้ ทั้งหวายทั้งแมงกิโลครับพี่น้องร้านนี้นะนี่โอ้หลายแห่งครับ แมงกิโลกบนาครับ
มาใจเราด้วยนะ
กบพี่น้อง ดังกันต่อครับนี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับของป่าลาวครับพี่น้องทั้งแขวงสะหวันนะเขตแขวงคำม่วนครับ หากกระตาคนละหาบสองหาบขึ้นมาขายพี่น้องช่วงนี้มักถั่วดินเริ่มมีขายเลยครับพี่น้องใครมักกินหรือว่าจะเอาไปขายก็มาติดต่อหาซื้อได้พี่น้องเพราะจุดนี้มีทั้งสินค้าขายปลีกและขายส่งครับ สินค้าอาหารตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง นี่คือจุดผ่อนปลนชั่วคราว การค้าธาตุพนมครับพี่น้องเพิ่นจะเปิด วันจันทร์กับวันพฤหัสบดีครับบอนี้ครับพี่น้อง ตั้งแต่6 โมงเช้าฮอด4 โมงแลงพุ่นละครับ กระต้ากระติบข้าวครับพี่น้องเอามาขายนะ จุดผ่อนปลนชั่วคราวตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง เห็ดกระด้างเห็ดบด ไม้อ่อยไฟในกระสอบครับพี่น้อง มักถั่วดินครับแล้วก็มีหมากกล้วยครับผักสะแงงหลายขนาด ปลาแห้งกอยครับพี่น้องร้านนี้ครับ
ปลาเพิ่นไปส่งค่ะหรือวะ
โอ้กระปูพี่น้อง กระปูแดง คนละหาบสองหาบแม่ค้าหาบขึ้นมาขายครับ ร้านขายต่อคุมครับร้านนี้พี่น้องเต็มกล่องโฟมเลยครับ ทั้งต่อคุมทั้งนอสารร้านนี้พี่น้อง ร้านขายข้าวต้มข้าวเม่าครับร้านนี้ครับ ปลาเอี้ยนหนูครับร้านนี้ครับกอยครับ ของแซ่บพี่น้องกอยนะครับ ที่เรียกว่าคนหลายมานี่พี่น้อง เต็มริมโขงเลย บนย่างนี่ผมมีเลยครับตอนนี้นะคนอย่างหลายเลยครับ กบนาครับ เอาป่าดินป้าโทพี่น้องป่าดินหลายขนาด โอ้พี่หนึ่งละ ปลานิลปลาในครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้องคนหลายกว่าคนเดียวกินครับ
ไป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 นี่มียังอันนี้ โอ้
เอาพวกมา เอาบอกปลาสะแงง ลูก50 บาทได้ค่ะ เท้างามเท้างาม ผู้ยังมีอีกตา
ปูนาครับพี่น้องโลละ20 บาทครับ ห้างนี่ครับงามขนาดเลยนี่ นางเต็มห้างเลยครับพี่น้อง
ไม่ใช่มันกล้วยคอยนะ
<laughs>
แม่ กล้วยเด้
คนหลายมานี่เนาะ กินผักสะแงงหอมๆครับ ปลาน้ำโขงครับปลาโจกปลากด ปลาเก็ดครับพี่น้องร้านนี้นะ
นี่จะเอาไปเครือใหญ่
นี่คือสุดยอดบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกับบรรยากาศวันที่มีผู้คนมาหาแนวกินเต็มริมโขงเลยพี่น้องมื้อนี้บอนย่างนี่บ่มีเลยครับพี่น้องคนหลายแห้งครับ ปาดดึกแล้วพี่น้องเอ้ย เรียกว่าคนหลายมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดบรรยากาศเช้าของมื้อนี้ครับ ผู้คนยังหนาแน่นเลยครับพี่น้อง จิโร่จินายหอยจูบครบพี่น้องร้านนี้ครับ ครับ โอ้หลายแห่งครับแนวกินครับ กบนาครับป้าเอียนใหญ่ครับพี่น้อง เอียนใหญ่ปลาไหลครับ เบิกสินค้าพี่น้องเฮ็ดทานไทยเขียดตากแห้งแมงกิโลกอยครับ ผักกีบม้าร้านนี้ครับพี่น้องหอยจูบมาเป็นกระสอบเลยครับ สอนแนวกินแล้วกับผู้คนมาหาแย่งซื้ออาหารพี่น้องหลายแห่งครับ
ใจจะได้10 บาทนะไปหา
ช่วงนี้แมงกิโลหลายแห้งครับพี่น้องคุณนะป้าเต็มกระตาเลยพี่น้องเลย
ร้อยต่อ150อันนี้ร้อยต่อ
เลือกแล้วหลายแห้งครับพี่น้องแมงกิโลเขานะ
100อยู่วันนี้ค่ะ
100 ตัว 120 บาทเนาะ100 ตัว 120 บาทพี่น้อง โอ้เอียนใหญ่พี่น้อง เฮ็ดครับ ครบน้อยครับ กอย
งามก่อยไข่เจ้าไปนึ่งกระเหลือง
กระปูนาครับป้าโถ กระปูพี่น้อง เต็มกระสอบเลยครับ ร้านนี้ครับพี่น้องเมนูเด็ดครับ หวาย มะขามป้อมครับพี่น้องแม่ค้านี่ใครได้แม่ค้านี่
20 บาทจ้า
เอาตะกร้าหนึ่งครับมะขามป้อมเนาะ เอาตะกร้าหนึ่งเลยแม่ค้าเด้อ เอาตัวนี้เด้อ20 บาท มะขามป้อม
ขอบใจเด้อ
ครับ
100 ต่อ 120
ครับ ช่วงนี้แมงกิโลบางร้านก็ขาย100 ตัว 150บางร้านก็ขาย100 ตัว 120 บาท พี่น้องประมาณนี้ครับราคาแมงกิโลหรือเรียกกันว่าแมงจีโป่มครับ แมงครับทองก็มีขายเลยครับช่วงนี้ครับพี่น้อง ร้านนี้ครับศูนย์รวมเมนูแมลงครับแมงกิโลตั๊กแตนครับร้านนี้ครับ เต็มถุงเลยครับพี่น้อง กบกระไรมาคิดขวนกระไรครับร้านนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกระปูแดงครับ สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้อง คนเต็มริมโขงเลยกระปูแดงครับ อันนี้ใครได้ไหมค้านี่สินะ อ๋อตอนโลเขาวะ อ๋อโดยกระปูแดงหน่อยเนาะ โลละ150 บาทครับกระปูแดงครับ
โอเค
ครบนาครับ
ได้บ่
แมงจีไนครับนาง จิ้งหรีดนางจักรจันทร์ครับ เป็นเรื่องแล้วบนนี้ครับพี่น้องคนเนอะนะ หลายขนาด